สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเฮียจะพาไปชิงโชคกับแอป TrueYou นะครับขั้นแรกเราเข้าครับแอป TrueYou ก่อนนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับแอป TrueYou นี้คุณจะต้อง ทุกคนจะต้อง เคยลงทะเบียนไปแล้วนะครับ แล้วก็ ใช้หมายจะทางที่ดีที่สุดควรจะใช้หมายเลขของ True นะครับในการลงทะเบียน TrueYou นะครับในแอป TrueYou พอเราเข้ามาในหน้านี้เสร็จแล้วเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ฟรีนะครับฟรี ตัวนี้นะครับฟรี ก็มันจะขึ้นมาว่าแจกฟรีนะครับของ Samsung Tablet นะครับ Samsung Galaxy Tab นะครับ S7 นะครับ Wi-Fi นะครับมูลค่า 22,900 บาทนะครับ ก็คือทางแอป TrueYou เนี่ยเขาจะแจกของรางวัลทุกวันเลยนะฮะก็เราสามารถดูได้ว่าวันพรุ่งนี้จะแจกอะไรนะครับ ก็จะแจกเป็นอันนี้ก็จะเป็นลำโพงไร้สายนะครับ เป็นกล้องนะครับ เป็น gift voucher นะครับบาร์บีคิวพลาซ่านะฮะ อันนี้เป็นหูฟังนะครับผม แล้วก็เป็นพวก gift voucher Lotus อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเป็นพวกวันที่ 27อย่างวันที่ 27 มีนาเนี่ยนะฮะเป็นพวกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะแจกของที่เรียกว่าของใหญ่นะครับ อย่างเช่นวันนี้เขาจะแจก แท็บเล็ตนะครับมูลค่า 22,000 บาทนะครับ ส่วนวันอื่นๆนี้ก็จะเป็นของทั่วไป แล้วก็จะมี เสาร์หน้านะครับ ก็จะแจกเป็น Samsung นะฮะ Watch นะครับ Galaxy Watch นะฮะ 15,900 บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ บางวันก็จะแจกพวกสินค้าพวกประมาณ 5,000 7,000 เนี่ยเป็นพวกแบบ หูฟังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เหลือก็จะเป็น gift voucher เป็นพวก ลำโพงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่วันนี้เราจะเล่นได้ 1 ครั้ง เราจะเล่นต่อครั้งเนี่ยได้เล่นได้ครั้งเดียวต่อ 1 บัญชี True ID TrueYou นะครับ กดลงไปเลยร่วมสนุกนะครับ ปุ๊บมานะฮะเรากดร่วมสนุก ครับก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ได้รับ ร่วมสนุกนะครับประกาศรายผู้โชคดีวันถัดไป แล้วก็ปิด แต่ว่าหนึ่งบัญชีที่เราลงไปเนี่ยของ TrueYou เนี่ยเราส่งชิงโชคได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราส่งชิงโชคอีกครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะบอกว่าขออภัยด้วยวันนี้นะครับ คุณร่วม สนุกกิจกรรมครบแล้วตามจำนวนแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็เทคนิคก็คือว่า ก็ควรจะเล่นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะก็จะได้แบบ เขาเรียกอะไรล่ะ ก็จะได้แบบของที่แบบมีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะหาของฟรีของแจกมารีวิวกันบ่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ